นี่วิธีง้างเหล็ก
เหยียบไป
อ้าว ต้องทำแบบระมัดระวังนะครับ ถ้าไม่ระวังเด้งถึงขั้นแขนขาดเลยนะ พอดีหลังผมลั่นก็ ไม่ไหวเลยให้น้องช่วย คือการรีดถังนะครับ นี่ลูกค้ารอคิวอยู่4ท่านนะครับ นี่ครับวิธีรีดถัง
ความ
กว่าจะได้แต่ละถังนะครับไม่ใช่ง่ายหลังผมลั่นไปแล้ว ขั้นตอนต่อไป
เอาหมุน
นี่ตัวที่ใหญ่ขึ้นนะครับให้ลูกค้านะครับ
ห้ามตก
อย่าห้ามให้ตัวเองหล่นเด็ดขาดยกเป็นจังหวะพร้อมๆกัน พร้อมกัน
อยู่กันเหยียบไว้ เหยียบไว้ดีๆ
แล้วไม่ธรรมดา
เฉียดไอ้โยมโมขึ้น
ตอนพี่ทำคนเดียวยิ่งหนักกว่านี้อีก
นี่มา
ตอนนี้ไม่ไหว หาวิธีรีดแผ่นนะครับ ต้องระวังระมัดระวังด้วย
ยกไปจน ต้องยกก็ได้เหยียบซื่อๆ เหยียบไว้เหยียบไว้
อย่าไปตีใกล้ๆชาวบ้านนะครับเสียงดัง เสียงดังมาก ชาวบ้านคิดว่าเรายิงปืนนะครับไม่ใช่ เป็นการรีดแผ่น เพื่อขึ้นเตาใหม่รออีกประมาณ4เตารวดนะครับ4เตารวดใจเย็นนิดนึงลูกค้าพอดีว่ามือพี่จ่า โดนอีกแล้วครับ ค้อนปอนทับตัวเองทับเมื่อเช้าแผลเก่าไปติด ตั้งโซลาร์เซลล์เมื่อคืนเมื่อเช้า ลงมาเกี่ยวบันได ถลอก มาโดนค้อนปอนทับนิ้วอีก นี่การรีดแผ่นเหล็กนะครับ
เดี๋ยวให้ด้านโค้งเอาทางนี้ก่อน ทางสูง
เราก็จะอ้ามาอย่างนี้ก่อนนะครับอ้ามาก่อน เพื่อให้มันอ้าง่ายแล้วก็ ทำการยึด ขนาดก็จะใหญ่ขึ้นนะนี่คือการ แปรสภาพของ ถังลมนะครับเพื่อให้เป็นเตาเผาถ่าน ขนาดบรรจุประมาณ 6-7 กระสอบนะครับ 6-7 กระสอบเลยทีเดียว นี่ลูกค้าจากประเทศจีนนะครับ คนจีน มาอยู่ไทยนี่แหละแต่ว่าเป็นคนจีนนะครับ ก็จะร่วมงานกับผม ก็เลยสั่งผมเป็นตัวอย่างก่อน แล้วก็ลูกค้าที่จังหวัดชัยภูมินะครับใบต่อใบนะครับหลังจากเสร็จของคนจีนนะครับ เอาเรื่องครับต้องทำความระมัดระวังนะครับพี่น้องไม่งั้น จะได้บาดเจ็บนะครับ เหล็กนี้ค่อนข้างหนานะครับ
ไง
อ้าวยัง ไม่เด้ง หาอะไรลองกลางก่อน ลองกลางนี้ครูแดน
ไงเราเอามาใส่กลางเลย
ได้รับการถ่ายทอดวิชาจากพี่จ่าแล้วนะครับก็ให้ทำเองตอนนี้ เดี๋ยวค่อยเชื่อมจะเชื่อมเองนะครับ
เหยียบขึ้นละคางวะ เฮ้ยลอยเย็น
ไม่
ความมันแล้ว ความ
เออปิดอ่ะ
เอาไหม เหยียบลงเลย
พยมพยม เออ เครื่องกระทุ้งเหล็ก
เหยียบไปเหยียบไป
เครื่องกระทุ้งเหล็กเรา
มันอาจจะลงดี นั่น ไม่
มา
ทางหุ่น
ลูกศิษย์ลูกหาผมหลายๆคนก็ แล้วนะครับทำได้ก็ผมได้แนะนำนะครับวิธีทำการขยายต้องขยายออกมาประมาณสัก 65-70 เซนนะครับ ก็ โอเค ตรงแล้ว <laughs> เป็นไงวิธีคิดค้น
มันมีความอ่อนอยู่เดี๋ยวพอเชื่อม
เจอตัวอ่อนเจอตัวบางอะดิ <laughs> เจอตัวหนานี่รู้เรื่อง <laughs> ตัวนี้ตัวบาง
เดี๋ยวพอเชื่อมมันก็
ตัวนี้
หนา
พี่ทำประตู
โอ้หนา
ตัวนี้ทำประตู
หนาเกินอันนี้ หนาอีกหนามหาศาล
เอาหงายขึ้นแล้วเหยียบคนละฝั่ง อ่ะเหยียบคนละฝั่ง เอาทับเนี่ยเมื่อกี้ทับเหล็กเมื่อกี้หงายขึ้นเมื่อกี้แหละอ่ะ ไม่หงายไปอีกด้านหนึ่งด้านหนึ่ง แล้วก็เหยียบคนละฝั่งให้มันค่อยๆงอหน่อย
เอาวิด
เอาลง เหยียบค่อยๆกดคนละฝั่งดิ ค่อยๆค่อยๆลงมาอย่าให้มันหงายมากเอาแค่พอ เดินเข้าไปอีก
ซิงซ่าแบบนี้ ไม่ลง
อย่างน้อยอยู่ให้ระดับหนึ่งก็ยังดีอ่ะ
แต่มันยืดอยู่ตัวอยู่นะมันตรงแล้วล่ะแต่ว่า
เดี๋ยวเวลาตัดประตูเดี๋ยวพี่ผ่าอีกทีหนึ่งไอพี่รีดทีหนึ่ง ได้แล้วนี่ครับการรีดแผ่นนะครับเครื่องรีดเรานะครับเครื่องรีดระบบเป็นนวด
พอตัดแล้วค่อยมาทุบรีด
ระบบกระแทกระบบเหยียบ
เป็นยังโยมไป
เอาละได้อยู่
เดี๋ยวเหล็กเป็นรอย
ได้อยู่เดี๋ยวเวลากรีดตัดเข้ามากระแทกทีหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นรอยเชื่อมต่อนะครับพี่น้องก็
เจ้าไม่เหยียบ
ตัวนี้ขนาดบรรจุก็จะใหญ่พอสมควรนะครับ
นี่อันนี้ถ้าได้เลย
ผมง้างขึ้นมาเป็นวงกลมแล้วไม่ได้นะครับหลังผมลั่นก๊อกเลยก็เลยหยุด ให้น้องๆที่มีกำลังมาช่วย เชื่อมติดด้านล่างนะครับตัดให้พอดีพอดี เผื่อไว้ข้างบนเผื่อไว้พวกทรายพวกอะไรด้วยนะ4ตัวรวดนะครับ4ตัวรวดต้องขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจพี่จ๋าที่มาดูงานแล้วก็ สนใจนะครับแล้วก็ดูในเพจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็เอา นำวิธีการรีดเหล็กนะครับรีดแผ่นเหล็กให้ตรงนะครับผลิตจากเหล็ก โลเมนชีตนี่เองถ้าเป็นเหล็กของมันเองนะครับมันจะแค่นิดเดียวนะครับแค่นิดเดียวเล็กกว่าถัง2 ลิตรอีก เราก็ผ่าแก๊สก็ได้นี่พี่เดาผ่าแก๊สไว้ให้นะครับเชื่อมยากคิดเองเลย
อ้อมไปเพื่อนนะเพื่อนค่อยตัดไงอ้อมไปออกเลย
<laughs> ผมเลยใช้ลูกหมูตัด
โยไปทั้งเจ้า
อันนี้พอจะทำประตูนะครับเตาชุดหนึ่งใช้เหล็กอยู่ประมาณ4ใบนะครับพี่น้องจำไว้เลย ถ้ารู้ท่านต้องเสียเหล็กประมาณ4ใบถึงตัวหลัก2ใบ ประตูอีก นะครับอันนั้นก็ ใบหนึ่งก็จะเป็นเศษที่มันเหลืออยู่2ชิ้นนี้นะครับแต่ว่าได้ประตู แผ่นประตูมันต้องใหญ่กว่าที่เรากรีดนะครับ โอเคเนาะพบกันใหม่ สวัสดีครับ